นะ
คือจะได้
ชุดที่1มาอาจารย์เขียนให้หนูหน่อยค่ะ
ไม่เสียเวลาไงครับ
ใช่ใช่ ชุดที่1มา ชุดที่1มาขมเมาขมอนขมเมาขมอนนะคะ <laughs> แหมว่าจะไม่ตลกซะแล้วนะ ธรรมดาคนสวยเจอกล้องไม่ได้นะคะ <laughs> ทันไหมจ๊ะพี่จ๋ารักอาจารย์ทั้งสองมากรักพี่ๆทุกคนเช่นกันค่ะ ยินดีด้วยจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งที่อาจารย์เข้น้ำตาจะไหลพรากมากที่สุดเนาะเพราะได้กันทั้ง3ทั้ง2เลยเนาะ แล้วก็ ที่รับโทรศัพท์ได้ที่รับโทรศัพท์ไหวนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นขอบคุณ มีค่าอาหารแม่มีค่าอาหารค่ากับข้าวให้คุณแม่มีค่ากับข้าวให้ลูกมีค่ากับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย มีหนูได้ต่อลมหายใจหนูได้ค่าห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ย มันตะเตือนใจอะที่รักบางอย่างอะนะคะ
ตื้นใจ
มันตื้นตันใจอะมันปลื้มใจมันบอกไม่ถูกนะคะน้ำตามันจะไหลอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะที่รักนะคะ ทันไหมทันไหม ชุดที่1สุดปัง พิมพ์ให้หน่อยค่ะสุดปังที่รักพิมพ์ยังจ๊ะตอนนี้ 7,500 แชร์หรือยังจ๊ะ 5,865 แชร์ตอนนี้คนดูอาจารย์เข้ 9,200 กว่าท่านนะคะสาธุใครกดไลค์กดแชร์อาจารย์เข้เวลาอาจารย์เข้เน้นเลขแล้วขอให้เราถูกด้วยกันนะคะ
แล้วเล
ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกัน
ขทุกงวดนี้บอกเลยนะครับที่ให้ไปคือ
เลขทูปงวดเนี้ยโหสวยมาก
ซื้อง่ายอ่ะบอกเลยว่าเลขซื้อ
ซื้อง่ายซื้อคล่องนะคะแล้วก็เลขสวยด้วยนะคะที่รักนะ แล้วก็ตรงกับเลขสูตรของอาจารย์เคด้วย พูดง่ายๆว่าสูตรอาจารย์เคน่าจะกำลังจะ เขาเรียกอะไรนะอาจารย์ สูตรกำลังที่กำลังจะแบบ เข้าที่เข้าทางนะที่รักนะคะชุดที่1สุดปัง สวัสดีพี่มหาเศรษฐีทั้ง 9,200 กว่าท่านตอนนี้นะคะที่คุณรับชมอยู่คือวันที่ 17 กันยายน 2564 นะคะขณะนี้วันนี้นะคะสำหรับใครที่รอเลขทูปและอยากได้ก่อนที่ถ่ายรูปให้แล้วส่งไปในกล่องขณะนี้วันนี้อาจารย์เคได้ทำพิธีนะคะจุดธูปเรียบร้อยนะคะทั้งสองแท่งคืออาจารย์ชัด1แท่งอาจารย์เค1แท่งนะที่รักนะคะแล้วก็ใครที่ฟังอยู่และมีความรู้สึกว่าอยากได้วันนี้มีเซรั่มไหมเซรั่มก็มีจ้ะพี่จ๋านะคะเซรั่มก็มีนะ ชุดที่1สุดปังตอนนี้ภาพเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าชัดเจนขอหัวใจรัวๆหน่อยได้ไหม ชัดเจนขอหัวใจรัวๆหน่อยเนาะ เลขแรกค่ะ
เสียงชัดเจน
เลขแรกค่ะที่รักขา5 6 5 6ระวังกระดกเป็น59ค่ะที่รัก56ระวังกระดกเป็น59ค่ะที่รักค่ะพิมพ์ให้หน่อยค่ะ5 6 5 6ระวังกระดกเป็น59สวัสดีมาดามขิมค่ะอยากได้สร้อยนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะปล่อยให้นะคะแต่ว่าวันนี้อาจารย์เคขอถนอมเสียงกับร่างกายนิดนึงนะคะนะที่รักนะแต่จะปล่อยให้ทุกอย่างที่พี่ๆอยากได้เลยวันนี้เต็มหน้าโต๊ะอาจารย์เคหมดเลยอาจารย์ชัดนะคะได้ตัดมาให้เรียบร้อยให้น้องแอดมินตอบแชทด้วยพี่จ๋าอย่าตกใจนะน้องแอดมินเนี่ยเขาจะปริ้นใบเสร็จอย่างเงี้ยออกมาก่อนเนี่ยเขาจะปริ้นใบเสร็จอย่างเงี้ยหลังบ้านออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะทยอยตอบ นะคะเขาจะเอาใบเสร็จเนี่ยไปถ่ายรูปให้แล้วก็ส่งลิงก์ให้แล้วก็จะบอกว่าของคุณพี่เนี่ยตอบรับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะทยอยปริ้นใบเสร็จแบบอย่างเงี้ยออกมาก่อนนะที่รักนะคะนะพี่จ๋านะอย่าตกใจนะมันเป็นระบบหลังบ้านอาจารย์แก้ไขระบบหลังบ้านให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่จ๋านะคะพี่ๆจะได้สบายใจสบายสบายนะคะ อ้าวพิมพ์ให้หน่อยจ้า ปีนี้56ปีนี้56มายังอาจารย์สถิติ
ยังเลยนะ
เหมือนสถิติ56ยังไม่มานะไหนไหนไหนแฟนพันธุ์แท้จ๋าปีนี้56มายัง56เป็นเลขที่น่าสนใจนะ56ยังไม่มามั้ง
เอาเดี๋ยวขออภัยจ้ะ อ่ะยังไม่ได้พิมพ์ให้จันเลยเมื่อกี้เนี่ยมัวแต่ดูไอ้อัน
56นะคะ
เดี๋ยวนะ แป๊บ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 
พี่วันนิพาทักเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่เสียสินค้าจันแค่แล้วนะคะก่อนแกะกล่องถ่ายคลิปวิดีโอไว้ถ้าสินค้าผิดนะคะอาจารย์แค่จะส่งให้น้องๆเขาส่งชดเชยให้นะพี่จ๋านะไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะหรือว่ามันมีแตกมันมีเสียมันมีหายยังไงนะคะถ่ายคลิปวิดีโอก่อนแกะกล่องไว้นะคะอาจารย์ชัดอาจารย์เข้รับผิดชอบทุกกรณีเลยค่ะที่รักขานะคะสบายใจได้อยู่กับอาจารย์เข้นะคะอาจารย์เข้ไม่เอาเปรียบคนอื่นนะคะแล้วก็กรณีที่ส่งของผิดมีหลายคนหลายท่านว่าอาจารย์ถ้ามันไม่ใช่ปี่เซียะทองคำแท้นะถ้ามันเป็นอย่างอื่นเนี่ยนะคะอาจารย์เคชดเชยให้เลยโดยที่ไม่ต้องส่งของเก่ากลับมานะที่รักนะคะแต่ต้องมีหลักฐานวิดีโอถ่ายคลิปไว้เท่านั้นเอง คนอย่างอาจารย์เคพูดง่ายนะคะนอกจากสวยแล้วพูดง่ายนะคะกราบขออภัยนะในออเดอร์หลายหลายออเดอร์ที่คนแพ็คอาจจะมีแพ็คผิดบ้างนะคะอาจจะมีออกออเดอร์ผิดบ้างกราบขออภัยแทนน้องแอดมินแล้วก็คนแพ็คด้วยนะคะพี่จ๋านะคะ แต่เรายินดีที่จะแก้ไขทุกอย่างเลยค่ะทักเข้าไปในข้อความแชท Facebook นะคะอาจารย์เคน้องแอดมินดูแลให้จ้ะพี่จ๋านะคะ13สุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รัก นะคะอาจารย์เคมาเร็วไปเร็วเคลมเร็วนะที่รักนะคะ13สุดปัง13สุดปังนะคะ13สุดปัง 13สุดปังนะ ทันไหมจ๊ะพิมพ์ให้หน่อยนะคะที่รักนะ13สุดปัง13สุดปังโอ้ขอบพระคุณที่รักค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เคนะสาธุใครเป็นคนหนึ่งในที่ที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันเพจอาจารย์เคถูกปิดการมองเห็นอาจารย์เคให้ฟรีก็จริงนะแต่ว่าเพจอะถ้าเกิดเรื่องให้อะไรประเภทเนี้ยจะโดนปิดกั้นการมองเห็นอาจารย์แค่อยากถูกเปิดการมองเห็นที่รักขานะคะนะถือว่าเห็นใจอาจารย์เคนะที่รักนะโอเคไหม โอเคไหมจ๊ะนะคะ
แฟนเพจครับ
13สุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะเดี๋ยววันนี้จะเน้นให้เลขหนึ่ง เอาไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ก่อนเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปทิ้งไว้ก่อนเลยนะที่รักนะดีไหมดีไหมจ๊ะให้เอวลั่นไปซื้อไว้ก่อนเลยนะพี่ๆจะได้แบบว่ามีความรู้สึกว่าอาจารย์มันคุ้มค่าที่รอคอยนิดหนึ่งอาจารย์หายไปไหนมาในวันที่หนูมีความสุขที่สุดอาจารย์หายไปไหนมาทำไมอาจารย์ไม่มาโหยโยฮิวนะคะอาจารย์ก็หิ้วอยู่นะคะอาจารย์ก็ดูไลฟ์สดแล้วอาจารย์ก็หิ้วนะคะหิวข้าว <laughs> ขาดอีก100 กว่าคนที่รักใครยังไม่ได้แชร์ให้สักหน่อยได้ไหมล่ะ <laughs> เอามาค่ะตัวที่3ค่ะ ตัวที่3ค่ะ04ค่ะที่รักค่ะ04ค่ะที่รัก พิมพ์ให้หน่อยจ้ะ04สุดปัง04สุดปัง04สุดปังอ๋ออาจารย์แฟนเพจเขาถามบอกว่า